อรุณสวัสดิ์ยามเช้าวันที่ 7 มีนาคม 2564 นะครับ วันนี้เรา จะไป ออกทริปกับกลุ่มใหญ่ โดย นี่ XMAX ของเรา นานๆออกทริปทีกลุ่มใหญ่จัดทริปเราต้องแจม ไป เดี๋ยวเราไปรวมตัวกับกลุ่มใหญ่ที่ปั๊มแม็กบางนาไปครับ
In my mind, in my head, this is where we
I believe I can fly.
เอาแล้วครับ นี่ครับ อันนี้คือคนสายครับ
คนนี้คันสาย
มันเป็นมาถ่ายเรา
เฮ้ย สายอะไร
ไม่ใช่แล้วนี่ครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึง มารวมกับกลุ่มใหญ่แล้วสปเรซซิ่ง เยอะมากวันนี้ทริปแรกของปี 64 เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ ในกลุ่มกันครับ
In my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we have, the love we share. This is why we're
ตอนนี้มันประมาณน่าจะประมาณเกือบ50ครับแต่ทีเนี้ย ใครไปถูกป่ะครับของหนึ่งคนครับอาสาน่าจะต้องแบ่งอ่ะ หรือว่าไม่แบ่งเอาช่วยชี้หน่อยดิ เอางั้นเลยเหรอ
ไม่ถ่าย ไม่ได้
ทุกคนใครอยากให้รวมหนึ่งกลุ่มยกมือหน่อยครับ
มันจะยาวเลย รวม
ใครอยากให้รวมหนึ่งกลุ่มเลยยกมือหน่อยครับ ใครอยากแบ่งกลุ่มยกมือ โอเค
ที่ครั้งแรกไม่โคตรตื่นเต้นเลย
ก็ สัญญาณน่าจะรู้กันแล้วมั้งต้องบอกก่อน บอกดีนะ บอกใช่ไหมครับมาย้อนมาเลย เราเลี้ยวซ้ายนะครับ
ตอนนี้ก็ บีบการเดินทางแล้วกำลังจะออกเดินทาง แต่งตัวแล้วเดี๋ยวไปเจอกันปลายทางครับ ลุย ตอนนี้เราก็มาถึงปตท.บ้านนาแล้ว พักรถ เป็นไงครับออกทริปวันนี้
สวัสดีครับ สนุกครับ
มันไหม
มันครับ
หมดบอก
ตลอดทาง
หมดบอกพี่แอมมาดิ ผมไม่เจอเลยอ่ะ พี่อยู่ไหนมา พี่อยู่ไหนมา อ๋อ พักผ่อนกันอยู่ฮะมีกิจกรรม
มีกิจกรรมด้วยครับอันนี้ใครมาสายอะเสียตังค์ครับมาฟักเลยคนถ่าย เม่นครับ
แล้ว
เม่นครับมา100 บาทครับ
2 นาทีครับผมก็2 นาที
นี่นะครับเป็น คนสายนะครับจะเสีย100 บาท
เป็นธรรมเนียมเอ้ยธรรมเนียม
ผมอยู่ที่เนี่ย
บรรยากาศพักผ่อน บรรยากาศ
ติดคอยัง
นี่
น้ำฟรีครับมีน้ำฟรีตายแล้วไปซื้อน้ำมา
เจ๊พลอยหน้าขี้แตก ประมาณนั้น
โอ้ยที่แบบ SP นี้หมอบหน้าดูเลยหมอบ
แบบเสื้อเปิดเลยนึกว่าเด็กแว้นที่ไหน
หมอบ
มันเปิดเห็นเก้งใน
โชว์แผ่นหลังเหรอโชว์แผ่นหลัง
อย่าหวังมันนะ อย่าหวังมัน
เจอหลามสวนสู้เลยอ่ะโอ้โห
25ฉลาม
ไม่
ไปแบบนิ่มๆเลย
900ก็หมอบตูดออกอ่ะ900อ่ะ สายซิ่งเราสายซิ่ง
สายซิ่งเหมือนอย่างเราอ่ะ
เราสายซิ่ง
ถ้าติดแต่เอ็นพันไม่ติดว่าเกียร์หักนะ โดนเหมือนกัน ผมอะโดน
ไม่แล้วพี่นั้นเป็นไงบ้างมีใครอยู่
ไม่เป็นไร
ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วเป็นไรเงี้ยแต่เจ๊พลอยนี่เนี่ยเขาไปไหนกันเอวะนะ
เขาเข้าห้องน้ำปั๊มนู้นกันไงปตทแรกไง
เจฟ
เป็นบรรยากาศ พักผ่อน ไปปั๊มเติมน้ำมัน
อ๋ออันนั้นชาร์ปละลายครับ อันนั้นชาร์ปละลาย
นี่ไปลงสนามได้เหรอฮะลงสนามได้ คือปากคือวางเลยนะ
รถเป็นไรรถเป็นไรบางจอรถเป็นไรรถเป็นไร
สตาร์ทไม่ติดได้ติด
DJ Stefano.
พักผ่อนพักผ่อนพักผ่อน ตั้งแต่มาเข้าปั๊มนี่พี่ยังไม่หยุดเลยนะเนี่ย
หิวครับ
นะครับ พักผ่อนเสร็จแล้ว เดินทางกันต่อ ลุย ถึงแล้วครับ น้ำตก ดงพญาเย็น เป็นไง
ครับผม
เป็นไง
สนุกเลย
สนุก ถึงแล้วบรรยากาศ ร่มเย็นเป็นสุข ลงไปดูข้างล่างกันดีกว่า
ถ้าหนูชอบฝันอ่ะหนูฝันอ่ะแล้วถ้าหนูเห็นเลขเลยแล้วหนูซื้อหวยอ่ะหนูจะถูก หมอแหมซุบซิบซุบซิบ
เป็นไงพี่ฉลามเหงา
เหงาเลยครับมาคันเดียวเหงาเหงา
เหงา
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแรงแล้วหยุดบ้าง
มันไหม มันไหม
มันครับ
ยังเล่นโทรศัพท์ยังเสียเปรียบมาอันนี้ฟังเห็นเลย
มันไหม
โคตรมันเลยค่ะ
เดี๋ยวผมบอกอีกทีได้ไหม
แล้วมีหีด้วย
จวดคือเก่า
เดี๋ยวผมบอกอีกทีนะ
โอ้ยงานนี้ไม่ต้องไป
ไม่เยอะ
หัวละพันมีดีกันให้10 คนนี้เนี่ยสุดยอดแล้ว
หน้าตาเศร้าต้อยขนาดนั้น
หิวเหรอ
หิว เรากับแก้มนี่ก่อน
มาแล้ว แต่ไม่รู้ไปไหน
อ้าวคนนี้นี่ครับที่มาสายเมื่อเช้าใช่ไหม เนี่ยผมจำได้เลยคน
เลี้ยงน้ำยังเลี้ยงน้ำยัง
เลี้ยงแล้วครับเลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้ว
ขอบคุณมากครับสำหรับน้ำที่มันแตกข้างนอก
รถเห็นรถแล้วใช่ไหม ตามมาแล้ว ว่าผมมาคนสุดท้าย ผมแซงแกมาแล้วแกก็ไม่
สุดยอดสุดยอด เป็นไงพี่น้อยทีนี้
มัน
ตามนะไม่ล้างท้ายนะ
เสียงเพราะว่า
ตามฟอร์ซ่าไม่ทันตาม300ไม่ทัน
ฟอร์ซ่าเขาแรง นี่แก๊งรามสองแก๊งรามสอง
สวัสดีครับ
แก๊งรามสองแก๊งรามสอง เป็นไงครับบรรยากาศวันนี้
เขาสุดซื่อเลยเขาสุดซื่อ
สาม ไป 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 ไปครับตอนนี้ก็ หลังจาก กินข้าวพักผ่อนแล้วก็โดดน้ำเล่นตอนนี้ก็ ย้ายที่ ไป วัดถ่ายรูป เดี๋ยวไปเจอกันที่วัด ไปลุย เรียบร้อยครับทริป
โน่นถ่ายฝนโน่น บอกว่าเดี๋ยวเรากำลังจะไปตรงโน้นหน่อยเดี๋ยวเราจะไปตรงโน้น
ไปตรงไหนนะ
ตรงที่มีฝนน่ะ ตรงที่มีฝนนั่นน่ะ
เละเละเละยกเลิกยกเลิกถ่ายรูปที่วัดยกเลิก โอ้นะฝั่งโน้นวัดที่เราจะไปฝนตกแล้ว จบกัน หลังจากผิดหวังที่ไปถ่ายรูปที่วัดตอนนี้เรามาอยู่กันที่ กาแฟ ร้านกาแฟบ้านนาอยู่ตรงไหนไม่รู้อะเช็คอิน ชื่อร้านกาแฟอะไรวะ
ลุงพันธุ์
ร้านกาแฟลุงพันธุ์
ลุงพันธุ์คาเฟ่
ลุงพันธุ์คาเฟ่เออบรรยากาศดีอะข้างหลังมีควายด้วย ผมควาย ฝนตก แดดออกฝนตกแดดออก นรกจริงๆ นั่งพักผ่อน กินกาแฟก่อน สุดยอดสุดยอด โคตรร้อนอ่ะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน สุดยอดเลย สมาชิกไป สั่งกาแฟกินกันแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง พัก หาอะไรกิน ไม่มีอะไรแล้ว แอดมินกล่าวปิดทริปหน่อย กล่าวปิดทริปหน่อยกล่าวปิดทริปหน่อย
แม่งทั้งร้อนทั้งฝนเลยอ่ะ เช็คอินก็ไม่ได้ทุกที่นะแต่ว่าสนุกมากเลยครับเจอกันทริปหน้านะ ไปไหนดีวะ
กลับบ้านเลยครับไม่มีอะไรแล้ว
กลับบ้าน ทริปหน้าเดี๋ยวไว้ทำบุญกันนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
โอเค รู้เรื่อง บ๊ายบาย
Goodbye.
In my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we have, the love we share, this is what we're waiting for. And in my mind, this is where we all came from. The dreams we have, the love we share, this is what we're waiting for.
DJ Stefano.